ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาที่หน้างานกันนะคะ วันนี้เรา ถือโอกาสซ่อมรถค่ะ พอดีงาน บ่อแรกจบแล้ว เราก็ถือโอกาสได้ซ่อมรถแมคโคร รถดัม ทุกคนวันนี้น้องนนท์ก็มา น้องนนท์มาซ่อมรถเหมือนกัน ทำไมเศรษฐีเป็นไรไปทางโน้นเฉยเลย ซ่อมรถตักพี่อามทุกคนจอดรอค่ะ ยังไม่ได้เริ่มเลยวันนี้ จอดรอ ถือโอกาสซ่อมทุกคนเลย ตรงไหนที่มัน นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบๆเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ พอซ่อมเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่ง ไปลอกที่นาเหมือนเดิมค่ะ คนคันไหนที่ไม่ได้ซ่อมก็พักผ่อนค่ะ น่าจะใช้เวลาประมาณ ครึ่งวันค่ะ วันนี้ครึ่งวัน คันเจ้าออนิวก็เปลี่ยนซีลกระบอกดำค่ะ เราก็จะไปซื้ออะไรมาให้ช่วยกันนี่แหละค่ะ ช่วยกันทำ โดยช่างแอดนี่แหละค่ะ ทั้งซ่อมรถทั้งขับรถ ทั้งทำกับข้าวทุกอย่างค่ะ อยู่ที่ช่างแอดอยู่กับที่แอดคนเดียว ฝากแอดน้อยร้อยโลด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
กดไลค์กดแชร์ให้
<laughs> วันนี้น้องนนท์ก็จะเอารถมา เพิ่มพลังหรือเปล่าไม่รู้นะ มา ให้ความบันเทิงกับทุกคนได้ ผ่อนคลายกัน บริเวณโดยรอบๆ ขอเวลาครึ่งวันค่ะ ครึ่งวัน ดูแล รถแป๊บหนึ่ง เราก็จะวิ่งงานต่อ ไปไปยังซื้ออะไรยังไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเก็บวุ้นแป๊บนึง รอวุ้นแป๊บนึง เนี่ยวุ้น เนี่ยวุ้นเส้นอ่ะ ค่ะบรรยากาศรอบๆพักผ่อนตามอัธยาศัยคันไหนที่ไม่ต้อง วันนี้ เวลาซ่อมรถครึ่งวัน บรรยากาศ ทางนนท์ก็รอ คิวต่อไป ทางนู้นก็มีค่ะทางนู้นเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์จอดรอไม่มีอะไรต้องซ่ มค่ะ ซูเปอร์เอ็กซ์ ใช้งานได้ปกติรอทีมงานเรา น่ะ เห็นไหมน่ะ แอดน้อยร้อยโล วันนี้วันนี้จะให้รางวัล วันนี้จะให้รางวัลเจ้วุ้น
อะ
วันนี้จะให้รางวัลเจ้วุ้น เนี่ย
รางวัลอะไร
รางวัลเจ้วุ้น นี่จะให้รางวัลเดี๋ยวรอรออุ๊บก่อนรอเข้ามาก่อนจะให้รางวัลเขา
อ๋อ วันนั้นใช่ไหม
ไม่คุยมาเมื่อกี้อะ หนึ่งสอง
บริษัทก็ช่วยเท่าไหร่
ก็ตามบิน
ตามบิน
ตามบิน เพิ่งได้วันนี้ตั้งแต่ส่งวันนั้นแหละยังไม่ได้ถามก็ลืมไปเลยไง นั่น เดี๋ยวนั่น เสีย ตีมาแล้ว เสียตี
เขาว่าจังไหนเขาว่าไป เดี๋ยวนึงเขาว่า
อ่ะ
เจ้าหัวเขี้ยวกับเจวุนอีก
ตังอะไรเจ๊
ให้รางวัล
ฮะ
ให้รางวัล
ให้รางวัลอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยดู
หนูเอาก่อน
<laughs>
ตำรวจนี่
อ้าวอย่างนั้นหัวหัวเราะให้ฟังก่อนหัวเราะให้ฟังก่อนงั้น
อุ้ยยังไม่ได้ถามเลย เจ๊บอกจ้างหัวล้อ
<laughs>
เจ๊บอกจ้างหัวล้อ
ตกรางวัลไง จ้างหัวเราะจ้างหัวเราะ
เจ๊ ผมล่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจ้างทำอะไรอ่ะหัวเราะแบบไหนอ่ะแบบประหยัด
จ้างหัวเราะผมเท่าไหร่ค่าหัวเราะผมแพงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจ้าง
นี่จ้างอะไร
<laughs> นี่ไง
จะจ้างเอาหัวก่อน
<laughs>
น้ำมันอยู่หลังรถ
มามา
นี่นี่อยู่หลังรถ
ซื้อขนมกับน้ำมาฝากทีมงาน
มามา
โอ้ลืมไป
เออ
ขอบคุณครับหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่ะก็นั่นไง
หมดหมดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ซื้อมาฝาก
ซื้อมาฝาก
ส่วนส่วนที่ฝากซื้ออยู่นู้น
อ๋อ
<laughs>
ไอ้นั่นก็ไม่ได้ซื้อมาฝากบอก
นี่เนาะ
เนื้อเย็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเลขบัญชีให้
ไป อ่ะโอเคเนาะนั่นแหละ
อันนี้เขา อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะเจ๊
จ้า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 สวัสดีค่ะ
หกร้อย
อ่ะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊จะไปซื้ออะไรก่อน
ว่าจะขั้น
สามพัน
สามพันห้า
เออเอามาเอามาให้ข่อยเบิด
วะ
สามพันห้าป่ะเนี่ย เอามาให้ข่อยเบิด เออ
ใช่ไหม ก็เจ๊เจ๊วุ้นก็จดตัวเลขไว้ก่อนก็ได้ อ่ะโอเคได้เดี๋ยวเจ๊จะไปซื้ออะไรก่อนจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
ไปต้องโอนให้เจ้า
จ้าคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะพอดีจะไปซื้ออะไร สวัสดีค่ะ